จากกันนั้นเลยถึงเวลาแล้วนะต้นเดือนมันจะมีแพ็คของตัวดำ79 บาทมานะแล้วก็เราเตรียมไว้อยู่แล้วนี่ฮะเปิดทุกวันมันน่าจะคุ้มกว่าแพ็คสเต็ปเปล่าวะเพราะแพ็คสเต็ปอย่าง200มันได้22ตั๋วใช่ไหมแต่โอกาสของแพ็คสเต็ปอะความเกลือมันน้อยกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่เราเปิดแพ็ค79แล้วกันเติมขั้นเทพขั้นเทพตอนนี้กลับมาเติมได้ปกติแล้วนะ16 บาทด้วยนะครับก็พิจารณาดูนะฮะมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรใครแช่งให้พี่ได้เพชรขอให้ IE ผู้นั้นมันได้เพชรนะ3 2 1ออกมาเป็น บ้าโอ้โห เถิดฉายน้อง ใครอยากโดนดี ใครอยากโดนดีคอมเมนต์มา น้อง กรีดมันออกมาน้อง กรีดมันออกมา ตัวดำจึงเยอะ ทำคิงแน่นอนคิง UR มาแน่นอนน้อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็ค18 บาทเติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่า25 บาทพร้อมแบงค์เขียว1แบงค์จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่องวันที่66ในเกม One Punch Man The Strongest ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่ด้วงอาชูราโหมด UR มานะครับใครที่ยังไม่ได้สุ่มแนะนำว่าให้สุ่มนะเพราะว่าเราจำเป็นที่ต้องมีตัวแบกทั้งฝั่งฮีโร่แล้วก็ฝั่งปีศาจนะครับฝั่งฮีโร่แน่นอนว่ามันคืออัศวินขับรถฝั่งปีศาจนั่นก็คือด้วงอาชูราโหมด UR ถามว่าทำไมต้องมีตัวแบก2ฝั่งน้องน้องก็เห็นกิจกรรมนี้ไหมหอจันเซี่ยวนะฮะตอนนี้พี่ถึงด่าน50ในข้างขึ้นส่วนข้างแรมเนี่ยพี่ถึงด่าน34มันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีตัวแบกทั้งฝั่งฮีโร่แล้วก็ฝั่งปีศาจครับในอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราทุกคนเนี่ยจะได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายและเมื่อวานเนี่ยพี่ปลดปล่อยสวัสดิกะไปนะครับนั่นก็คือฮีโร่ X ปีศาจฮีโร่ X ปีศาจพี่อยู่ด่านที่5แล้วก็อยู่ในลำดับที่11แล้วนะครับเทียบเท่ากับเหล่า top server ทั้งหลายถ้าใครไม่มีตัวปีศาจแบก ไม่ได้เอาด้วงหรือว่าไม่มีฝั่งฮีโร่แบกอย่างอัศวินแบบเคลื่อนก็อยู่อันดับ9อันดับ9อันดับ5นะอันดับ8อะไรพวกนี้นะครับจะไม่ได้ไปเยอะเท่าพี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองฝั่งฮีโร่ปีศาจมีความสำคัญถามว่าทำเยอะไปแล้วได้อะไรเมื่อวานนี้ พี่มีเพชรอยู่ 5,000 เพชรพี่จาก200ขึ้นมา 5,000 จากการลงฮีโร่ X ปีศาจจากนั้นก็ได้ของทองมาเพียบนะเหลือมาเรียบมาเพียบเลยวันนี้เราเปิดของทองกันด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ได้จากฮีโร่ X ปีศาจนอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้พวกนี่ครับพวก rune มาเยอะมากๆเลยนี่ฮะกลยุทธ์นี่ครับสีทองอลางชางเต็มไปหมดได้จากการผ่านหอจันเซี่ยวเพราะเรามีทีมฮีโร่แล้วก็ปีศาจนะเพราะงั้นเนี่ย เอาจัดไปได้แบบเบิ้ลคือลือด้วงอาชูราหมดเยอะมาอัปเดตอันดับกันก่อนครับเราอยู่ในอันดับที่11ของซาบาพลังเราอยู่ที่ 13,225,100 149 อันดับ 1 เป็นคารุมะนะครับ27 ล้านโหดจะจัดนะแล้วก็มันม่วนอินเดียตามด้วยวันใหม่นะครับแล้วก็ซาซากิเนี่ยน่าจะเป็นไดยะหรือเปล่าอะ love คิมไป love ใครอีกวะเนี่ยรักไปทั่วนะครับเราอยู่อันดับ11ก็แซงอาจารย์น็อตขึ้นมาแต่อาจารย์น็อตเนี่ยแกด้วงโหดจัดแกปั้นด้วงแบบตัวเดียวแบบโหดโดดจัดๆเลยฮะด้วงแกพลังอยู่ที่7 ล้านน่ะตัวเดียวนะด้วงพี่เท่าไหร่วะตอนนี้ตัวละครเก่งสุดของพี่ยังเป็นขับเคลื่อนอยู่นะครับ3 ล้าน 8ด้วงประมาณ3 ล้าน 5ก็เดี๋ยวพยายามทำขึ้นไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้ปั้นด้วงเป็นหลักแล้วทรัพยากรต่างๆไปที่ด้วงหมดแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำ3ดาวม่วงได้นะครับรวมไปถึงทักษะเราเนี่ยเปิดถึงหน้าใส่ของพวกนี้ซึ่งพี่มีการ์ดดาวเตรียมไม่พออยู่แล้วพี่ก็จะทำให้พลังด้วงพี่เป็นที่1นะครับน่าจะประมาณ4 ล้าน 5 ล้านได้แต่ไม่ถึงอาจารย์น็อตบ้านโหดจัดๆนะครับแล้วก็ ที่เราได้จากฮีโร่เอพิศาจตั๋วเหลือง100 ใบ เดี๋ยวต้องหาคลิปหาช่วงเวลาในการสุ่มกันแล้วกันนะวันนี้หมุนกงล้อเอา7ครั้งเนี่ยเอาเพชรรัวๆไปเช่นเคยนะครับในส่วนของช็อกโกแลตพี่กดเยอะหน่อยนะกดไป92ครั้งเพื่อจะให้ด้วงมัน level up เฉยๆแล้วก็กระป๋องม่วงเนี่ยกดไป4ครั้งเพื่อลงดันกระป๋องม่วงนะครับด่านมาใหม่นะครับกิจกรรมแล้วก็อย่าลืมซื้อตั๋วดำด้วยวันละ4แต่วันนี้พี่มีเยอะขอ5บัมจัดไปที่แบบเบิ่มๆคือเลยตัวดำเนี่ยเหลือซื้ออีก8อันกับวันนี้วันที่4ใช่ไหมครับมีเวลาซื้ออีกประมาณ1สัปดาห์ เก็บชิวๆนะครับซื้อวันละอันยังทันเลยสำหรับตัวดำนะฮะมันน่าจะไปประมาณวันที่11หรือว่าวันที่12นี่แหละนะแล้วก็มีอะไรอีกวันนี้ทาสู้บอสเนี่ยมี rate up นะครับก็คือมันจะได้เพิ่มเติมแล้วก็ rate การอัพดาวยังอยู่อีก2วัน พูดถึงการอัพดาวนะครับมันมีกิจกรรมที่ดีมากๆอันนึงมาแล้วไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่นั่นก็คือนี่ครับศึกดวลเกียรติยศ ศึกดวลเกียรติยศวันนี้เริ่มซีซั่นใหม่นะฮะมาสู้วันนี้เป็นวันแรกก็ของรางวัลดีมากๆเลยเป็นการจัดทีม3ทีมแล้วก็เข้าไปต่อสู้นะครับ ทีมไหนพลังเยอะสุดเนี่ยมันก็จะจัดเป็นทีม1เวลาชนะก็ได้คะแนนเยอะสุดนะครับทีม2ทีม3ไล่ลงมาก็ไปเป็นการสู้กับฝ่ายตรงข้ามมันจะเปิดตอน 11 โมงเช้าเดี๋ยวรอเวลาเปิดแล้วก็ลงนะครับที่กิจกรรมนี้พี่บอกว่ามันดีมากๆก็คือโอ้โหของรางวัลมันโหดจัดน้อง น้องดูนี่แค่น้องท้าสู้ดวลสำเร็จเนี่ยซึ่งมันให้ลง2สัปดาห์ใช่ไหมสัปดาห์หนึ่งมันให้ลง70ครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ต้องกดเพิ่มอะไรนะ70ครั้งก็ดูดิเนี่ยได้ของไปตามที่บอกนะครับมีการอัพดาวมีตั๋ววิจัยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะตั๋วเสบียงรูนเยอะแยะมากมายที่มันแจกนะฮะรวมไปถึงรางวัลแรงก็คือเวลาจบซีซั่นเราได้อันดับเท่าไหร่เราก็ได้รางวัลไม่จบซีซั่น ได้ไปเลยตอนนี้พี่อยู่ rank Gold 3ดาวถ้าขึ้นไป rank Gold 4ดาวก็ให้ของรางวัลตามนี้แล้วก็ได้ไปเรื่อยนะมีการ์ดอัพดาวตั๋วอัพดาวเสบียงต่างๆกลยุทธ์ให้เยอะมากๆนะครับกิจกรรมนี้นะฮะคุ้มมากที่จะลงอย่าลืมเล่นกันด้วยนอกจากนี้มีรางวัลซีซั่นก็คือจบซีซั่นก็จะได้นะครับตอนนี้อันดับพี่อยู่อันดับ21ถึง35ก็จะได้ของรางวัลตามนี้ไม่ต่างอะไรกันมากเห็นป่ะข้างบนเนี่ยต่างของรางวัลนิดหน่อยเองนะฮะแต่ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเอาที่เท่าที่เราไหวแต่สิ่งสำคัญก็คือไอ้ตาสีฟ้าเนี่ย กับเวลาเราจบซีซั่นเราได้ตาสีม่วงมาใช้เนี่ยอันเนี้ยเอาไปแลกของโหดจัดๆครับกิจกรรมนี้เอาเน็ตหลุดอีกแล้วแป๊บนึง เน็ต ต่ออัตโนมัติละ เน็ตชอบหลุดครับพี่อยู่กรุงเทพพี่ใช้เน็ตมือถือนะถ้าเมื่อก่อนย้อนไป2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วตอนเราไลฟ์สดเกมที่กรุงเทพเนี่ยหลายคนจะบอกว่าโอ๊ยเน็ตเอาอีกแล้วทำไมเน็ตมันแบบนี้นะเหมือนเดิม เหมือนห้องอับสัญญาณเน็ตนะฮะมาดูที่ร้านค้าก่อนร้านค้าเนี่ยจะใช้เหรียญ2อันนี้ในการแลกแล้วมาดูกันว่าอะไรน่าสนใจบ้างเริ่มต้นด้วยที่สีฟ้าสีฟ้านี่มาถึงพี่เปิดก่อนแล้ว กรอบรูปไว้สำหรับใส่กลยุทธ์พลังมันจะได้ดีดมากขึ้นกว่าเดิมและพี่จะเอาอีกก็คืออันนี้ครับนี่ ตั๋วกลยุทธ์นะครับอันนี้เอาเดี๋ยวรอเรามีสีฟ้ามากกว่านี้ก่อนแล้วก็การอัพดาวเอาหมดนะครับแล้วก็มีไอเนี้ยแผ่นเอาเหมือนกันเพื่อจะทำให้แผ่นเลเวลเยอะขึ้นนะถ้าเรามีเยอะมันก็ไปไวเยอะนะครับแล้วก็ ของที่เหลือก็แล้วแต่นะถ้ามันเหลือจากเนี้ยไอ้ฟ้าเนี่ยก็กดไปได้นะครับกดอันอื่นก็ได้ที่พี่ไม่ได้ระบุไว้ต่อไปสีม่วงสีม่วงได้ตอนจบซีซั่นสิ่งที่ต้องเอาต้องล็อกเลยอันเนี้ย อุปกรณ์กันเนี่ยเพื่อสำหรับทำดาวของแดงนะครับแล้วก็เอาพวกอันนี้ฮะนี่สองอันนี้น่าสนใจนะครับเป็นสิ่งที่ต้องเอาในสีม่วงนะครับก็ของรางวัลมันดีมากจะบอกให้พลังมันดิดไปเยอะแล้วพี่จะไปดูให้กรอบที่พี่ซื้อมาเมื่อเช้านี้ก็จะให้น้องเห็นด้วยว่าเวลาใส่กรอบไปพลังมันเด้งขนาดไหนนะมาที่ฝั่งปีศาจแล้วกันเพราะว่าเรากำลังอัพด้วงอยู่ตอนนี้นะลองใส่กรอบไปกรอบอันนี้2อันเหรอใส่กรอบนี้โชว์ก่อนปั๊มเข้าไป เด้งขึ้นมา 20,000 นี่กรอบอันนึงนะที่ได้จากกิจกรรมเมื่อกี้นะครับที่ไปแลกมาปั๊มอีก 20,000 เอาไปดิมี5อันอ่ะแบบเบิ่มๆคือเรือและอันนี้จะเด้งแรงหน่อยนะฮะเพราะว่ามันบวก 6,000 HP เมื่อกี้ 20,000 ใช่ไหม 40,000 ไปดิ อันนี้อีกอ่ะ นี่อีกก็ 40,000 ไปดิน้อง เยอะไหมครับขึ้นไปประมาณแสนกว่าๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้กิจกรรมนะฮะนอกจากนี้เนี่ยมันจะมีพวกตั๋วกลยุทธ์อะไรที่มันให้ด้วยนะครับจากไอหอดวลเกียรติไอแท่งหันษาเมื่อสักครู่นี้นะครับทำให้พี่มีตั๋วกลยุทธ์อ่ะ72 อันแล้วแต่ยังไม่เปิดตอนนี้เก็บไว้ก่อนแล้วมันจะมีเพิ่มเรทกลยุทธ์มาประมาณกลางๆเดือนพี่บอกกิจกรรมของเดือนนี้ไปแล้วเดี๋ยวลองย้อนไปดูกันได้นะครับเอาละโอเคไม่ควรพลาดนะกิจกรรมนี้นะฮะเกียรติยศศึกดวลเกียรติศักดิ์ศึกดวลเนี่ยมาเล่นกันด้วยนะครับพี่พลาดซีซั่นที่แล้วเพราะว่ามันไม่แจ้งเตือนมันไม่มีแม้แต่จุดสีส้มขึ้นเลยในสัปดาห์ที่แล้วทำในซีซั่นที่แล้วทำให้พี่อดเล่นแล้วพลังหรือว่าของรางวัลไม่ได้เยอะเท่าที่ควรครั้งนี้แหละกีกี้ผู้นี้เอาจริงในส่วนของแคมป์ครับแคมป์ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า4นะหน้า4ก็หวังให้ได้ตราไว้ให้อัศวินขับเคลื่อนเสร็จแล้วก็ข้ามไปขั้น5ขั้น5มีอะไรบ้างขั้น5ของรางวัลที่น่าสนใจคือเนี่ยครับอุปกรณ์กลั่นอุปกรณ์กลั่นเนี่ยถ้าเกิดมันมีมากิจกรรมไหนแนะนำให้กดนะครับบางทีร้านค้าลึกลับมันก็มีเหมือนกันถามว่ามันเอาไว้ทำอะไรมันไว้ทำของแดง อัพดาวม่วงให้ของแดงแล้วก็ไอ้ทักษะแดงต่างๆนะ มาดูของก่อนอย่าน้องอย่าแสบตานะแนะนำว่าให้ใส่แว่นป้องกันแสงนะครับ3 2 1 บอมโอ้โห ของด้วงแข็งของด้วงโหดของด้วงตึงและของด้วงอันตรายของแดงยับยับนะออฟเสริมนี่โคตรเกรียนเลยออฟเสริมคือโจมตีหมู่เพิ่ม damage ไอ้นี่ก็โจมตีหมู่เพิ่ม damage คือสองอันนี้โจมตีหมู่แต่ไม่มีตัวโจมตีหมู่คืออะไรเอามาเพื่อนะครับแต่นี่ฮะจะให้ดูนี่ลืมนะเนี่ยครับไอ้การ์ดเนี่ย อุปกรณ์กลั่นเนี่ยเมื่อใส่ปุ๊บมันจะได้พลังเยอะแยะมากเลยนะหลายหมื่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญหลังๆก็ถ้าเกิดมีกิจกรรมไหนที่มันให้เนี่ยก็พิจารณาเอามันนะครับพอการ์ดอัพดาวที่เราขาดเลยก็ว่าได้เข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันคลิปนี้เป็นของวันที่65นะครับก่อนอื่นเลยฝากน้องๆทุกคนที่ดูช่องพี่แล้วก็ยังไม่ได้ติดตามนะครับฝากกดติดตามกันหน่อยมุ่งหน้าสู่ 30,000 Subscribe ในเร็วๆนี้ตอนนี้ 29,800 Subscribe แล้วเหลืออีกแค่100กว่าคนเท่านั้นนะครับเราจะก้าวสู่ 30,000 ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำช่องและกำลังใจในการทำคลิปกำลังใจในการไลฟ์สดด้วยนะครับมาตอบคอมเมนต์กันพี่ครับกาโร่กระบองเหล็กโซนิก UR ที่จะเข้ามาใหม่รอสุ่มตัวไหนดีครับนะกระบองเหล็กโหดจัดๆสุดๆเลยนะแต่ว่ารอไปก็ไม่ได้เล่นพอกระบองเหล็กใกล้จะมามันก็จะมีตัวที่โหดกว่ากระบองเหล็กมาเพราะงั้นพี่แนะนำว่ามันเล่นได้หมดเอาตัวที่เราชอบก็ได้ ผมทำดักชาย SNR บวก5ดาวหรือว่า Sonic SNR ร่าง2 5ดาวดีครับมันมีตัวอื่นที่น่าปั้นมากกว่าพวกนี้นะครับดักชายอ่ะแค่4ดาวก็พอแล้วก่อนที่น้องจะถึง5ดาวเราจะได้ตัว UR มาสักตัวหนึ่งก่อนเพราะงั้นเนี่ยไปปั้นตัว UR เถอะโปโต้ พี่ให้เลือกมันก็เอาทำพลังไฟหมดนั่นแหละแล้วก็เซตพลังไฟเป็นเซตเร็วสุดแล้วนะครับมันได้หมดเลยใช่ไหมเมื่อกี้ ไอ้3เซตนะฮะรอต่อสมาชิกตอนพี่ไลฟ์นะครับบอมและแกไปยกเลิกสมาชิกมาเมื่อไหร่เงินยกเลิกปะเนี่ย พี่ครับผมมีลูกแก้วของด้วง SNR บวกกับทาเรเอาอะไรดีครับถ้าเกิดว่าเอาด้วง UR แนะนำว่าให้เอาด้วงนะครับพี่ครับเมทัลไนท์ SNR บวกมัน stun แค่2ตัวเองทำไงให้มันเก่งกว่านี้นะมันไม่เก่งแล้ว นะมันฆ่าเวลาได้มันไม่ได้เก่งกว่านั้นมีประมาณนั้นแล้วก็มี damage 200 ใบเก็บทีใบทำกาโร่ part 2ครับผมมีตั๋วอาวุธ140ควรสุ่มอาวุธ2อันเลยหรือว่าอันเดียวพอครับอาวุธเอาแค่3ดาวพอนะ4ดาวมันเพิ่มแค่ damage ละ ตอนนี้ได้ตั๋วดำ100ใบมาแล้วครับยังพอจะทำกาโร่ part 2ได้ไหมครับยังไม่ถึงอะ ไม่ถึงกาโร่ part 2ได้แค่ part แรก ตอนนี้มีหินฮีโร่3ตัวคิดว่ากาโร่จะออกก่อนการันตีไหมครับยากเลย เพราะว่าพี่ก็หาอยู่เหมือนกันยังไม่มาเลยไม่ลงเซิร์ฟใหม่ทุกเซิร์ฟแล้วเหรอพี่นะอยู่ยาวๆ646น้อง คิงไก่แจ้พี่ก๊อตมาก็จบไก่แจ้เหมือนเดิมด้วงมาไล่ตีทีเดียวตายและต้องอัดเลือดอีกไม่คุ้มเก็บหินไม่เอาตัวใหม่ดีกว่าพี่ชายเผื่อเอาแล้วจะผิดหวังนะเห็นด้วยสุดๆเอ้ยคิงไม่แรงเหรอเนาะงั้นขอความเห็นคอมเมนต์ในคลิปนี้แล้วกันครับว่าคิง UR ใน support พี่ควรเอาไหมมันเล่นได้ไม่ยาวเหรอพี่ว่ามันได้อยู่นะคือพี่มีฟีนิกซ์คอยชุบชีวิตอะ ต่อให้คิงพี่ตายฟีนิกซ์พี่ชุบมาแล้วก็สามารถไล่โจมตีได้ทำให้ขับเคลื่อนทำให้ด้วงพี่ไล่โจมตีได้เยอะขึ้นถูกไหม ผมอยากให้พี่กี้กลับไปเล่นฟีฟ่าครับเดี๋ยวกลับไปแน่นอนของซีซั่นใหม่นะครับให้มันรีตัวหมดแล้วก่อนกลับไปตอนนี้สู้ใครไม่ทันแล้ว เซตมือปืนมายากลแฟดโจมตีความเร็วคือที่สุดแล้วพี่ทำขึ้นพลังไฟตัว buff speed ได้ใช้แน่นอนผมเพิ่งเอาด้วงมาจะทันกาโร่ไหมครับทันสบายสบาย ตัวดำ430ทันกาโร่ part 1ไหมครับมาขิงกีกี้เปิดด้วงไป20ใบเองนะครับเฮ้ย20ใบได้เหรอโคตรแข็งโคตรตึง ตัวดำอันนี้ไม่พอนะครับแนะนำให้ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ430เนี่ย666จะมาแล้วพี่จะไปเล่นขำๆไหมไม่ไปนะ666เปิด12สิงหานี่นะครับวันดับพิฆาตอสูรด้วยเมื่อวานพี่ทำคลิป short ปั่นๆมีคนคอมเมนต์บอกว่าวันที่12สิงหาดาบพิฆาตอสูรนะครับนอกจากวันแม่แล้วเนี่ยพี่บอกเลยว่า666ทั้งใจ <laughs> ตอนนี้ตัวดำผมมี77ใบผมจะทันการโร่ไหมครับหรือไม่ก็ของกระบองเหล็กแต่ตอนนี้คอผมยังอยู่คออัศวินอยู่ครับเอาตัวอะไรดีครับเอากาโร่ก็ได้นะกาโร่ผมมีหินเอสนาบวกฟินิกแมนแต่ไม่มีตัวครับตัวมันจะมาตอนไหนครับโอ้มันแล้วแต่แต่ว่าตอนนี้ rate ฟินิกยังไม่น่ามานะ มีคิงต้องมีอาวุธ3ดาวด้วยพี่นะถ้าไม่มีไก่แจ้เหรอคือเร็วว่าไง ผมหาหินพัฒนาด้วง1อันถ้าเก็บผมเก็บไปสุ่มตู้ปีศาจเอาหินสักตู้ผมจะยังทันกาโร่ป่ะครับตอนนี้ตั๋วหมดแล้วนะไม่ทันครับกาโร่เหลือ2เดือนต้องเก็บทุกตั๋วตอนนี้เพื่อให้กาโร่แล้ว กาโร่ part 1กระบอง part 1อาวุธคิดว่าจะให้กระบองเหล็กตัวลูกรักแม้กาโร่จะดีกว่ากระบองเหล็กก็โหดนะแต่ยังโหดเลยนะครับตัวด้าม30ใบทันกาโร่ไหมครับอันนี้จะทันอยู่ มีเวลาเก็บ2เดือนคิงใช้ยาวๆเลยครับอันนี้คิงใช้ได้ใช่ไหมจริงๆใครไม่มีตั๋วดำเริ่มเก็บเดือนนี้ก็ยังทันนะแค่จะใช้เพชรเยอะหน่อยใช่ต้องใช้เพชรแบบประมาณ 7,900 หมื่นกว่าหมื่นกว่าต่อเดือนนะ 15,000 ตั๋วเหลือ31ใบทันกาโร่ไหมครับถ้าไม่ทันจะยัดเพิ่มนะทันอยู่นะเก็บให้ครบทุกรอบมี182จะเอาด้วงมันจะทันกาโร่ไหมครับถ้าปั้นกาโร่สุดนะ ปั้นกาโร่สุดยากมากเลยนะ part 1เอาจริงแต่ว่าทันนะครับถ้าเก็บจากนี้ไป การอัพดาวผมสุ่มไป60ใบได้มา8ทำไมเกลือจังวะไอ้นี่มันเพิ่ม rate อยู่ไม่ใช่เหรอ เอาคิงตอนนี้ไม่คุ้มเลยทั้งด้วงทั้งอัศวินฟาดทีเดียวร่วงแล้วแทบไม่ได้มีประโยชน์เว้นทรัพยากรเยอะอัพอึดๆนะไม่พี่ไม่ได้มองนะพี่มองว่าพี่มีฟินิกแมนอะ มันตายแล้วมันชุบชีวิตมาต่อน้องนึกออกปะ คือยังไงก็ได้ออกอะ ยังไงด้วงยังไงพวก ไอ้ขับเคลื่อนหรือว่าด้วงเราก็ได้เปิดอีกครั้งหนึ่งใน turn นั้นนะนึกออกปะเซิร์ฟใหม่มัน663แล้ว666มาวันไหนล่ะครับเห็นคนบอก12นะ ควรเอาโซนิก return ใหม่ครับนะไม่ต้องแล้ว กาโร่ UR part 2จำเป็นไหมครับความจริงไม่จำเป็นนะ part แรกก็พอนะแต่พี่แบบอยากปั้นกาโร่สุดสักครั้งอะ คิดถึงครับเกกี้คิดถึงน้องน้ำเหมือนกันนะครับน้องน้ำ12พี่ไม่ขายคอนเฟกแล้วเหรอครับนะยังไม่มีเวลาเลยเอานี่ไปก่อนได้ไหม ปั้น10นะปั้น10ซองละ300ใครสนกดเลข1มา ใครสนกด1มา ทำไมผมถึงไม่ได้ขึ้นปกช่องอะพี่เฮ้ยใจเย็นสมาชิกช่องอย่างด็อกนัทซูมิเดี๋ยวพี่ทำให้นะครับขอกลับไปพี่โลกก่อนจะเปลี่ยน สมาชิกล่าสุดใหม่ในหน้าปกคลิปนะกับพี่โลกวันพรุ่งนี้ทำน่าจะวันพุธ ปลูกผัก อยากให้เล่นปลูกผักใช่ไหมทำไมเติมขั้นเทพไม่ได้ครับตอนนี้เติมได้แล้วนะครับ16 บาทแล้วด้วยนะจากแพ็ค18 บาทเป็นโปรจากขั้นเทพนะครับปลูกผลไม้นะปลูกผักผลไม้ไม่มีพี่แต่มีมะม่วงตัวร้ายนะครับผมเสี่ยงด้วงไป140ใบไม่ออกลูกแก้วได้หินมา4ก้อนขาดลูกแก้วเศร้าเลยขั้นเทพก็ยังไม่เปิดวันนี้ยังทันนะ09ขั้นเทพเปิดวันนี้นะครับขอให้ได้ด้วงนะน่าจะการันตีนะดูแล้วเนี่ย ตัวดำ58ทันใครบ้างครับทันกาโร่ โซนิกกระบองเหล็กผมตัวอะไรดีครับนะเอากระบองเหล็กสุดเท่ไหมปลูกผัก อยากให้เล่นเกมปลูกผักนะเนี่ยพี่ครับทำไมขั้นเทพไม่มีเติมวันพันแมนตอนนี้กลับมาแล้วนะครับผมดูคลิปพี่เป็นแนวทางการเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับขอบคุณน้องชายมากนะฝากติดตามทุกคลิปด้วยนะ ถ้าพี่เอาคิงมาจะหาเศษจากไหนเหรอครับกว่าจะได้นะมีอยู่แล้ว มันมีลูกแก้วเลยประสานเลยร่างแรกพี่ก็มี support ผม105ทันกเรวินไหมพี่กี้ทันอยู่นะ support พี่เลเวล60เอง ผมเพิ่งกลับมาเล่น OPM ว่าจะ664ครับจะทัน UR ตัวไหนบ้างครับกาโร่ พี่กี้ครับถ้าไม่เคยเติม support แล้วจะเติมแล้วคิงตอนนี้จะเก็บทันไหมครับไม่ทันนะพี่ว่าต้องอัดเยอะอยู่อ่ะถึงจะทันนะ พี่ครับเมื่อไหร่ขั้นเทพจะอัพระบบเสร็จตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ครับผมมีตั๋วดำอยู่70ใบทันกาโร่ไหมครับ รวมล็อกนี้แล้วนะท่านสบายนะข่าวดีชาวเครดิตที่ติดค้างอยู่ในขั้นเทพนะวันพันแมนกลับมาเติมได้แล้วนะครับถูกต้องแล้วขอบคุณพีรพัฒน์ด้วยที่มาฝากข่าวบอกต่อกันไปนะเติมเงินดีน้องราคาถูกขนาดนี้เอาเรื่อง